เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะงานเลี้ยงจบแล้วครับพี่น้อง เมื่อลูกพี่จีนเลิกใจดี ประกาศทวงหนี้กัมพูชาคืนแบบจุกๆ หนึ่งจุดหก แสนล้าน แถมสนามบินสุดหรูพันล้านดอลลาร์ที่เคลมว่าจะเป็นหับอาเซียน ตอนนี้กลายเป็นทุ่งเลี้ยงควายที่แพงที่สุดในโลก นักท่องเที่ยวไทยหายเกลี้ยง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เศรษฐกิจดิ่งเหว ชนิดที่ต้องก้มกราบ ไอ เอ็ม เอฟ กรรมตามทันหรือบริหารพัง มาดูกันว่าประเทศเพื่อนบ้านผู้น่ารักของเรากำลังจะเจอหายนะระดับไหน ไปฟังกัน งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เมื่อป๋าจีนกลายร่างเป็นเจ้าหนี้โหด สวัสดีครับวัยรุ่นสร้างตัวและวัยรุ่นสร้างหนี้ทั้งหลาย วันนี้เรามาคุยเรื่องเพื่อนบ้านสุดที่รัก ที่มักจะเคลมทุกอย่างในจักรวาลกันหน่อย ล่าสุด ดูเหมือนว่ากรรมจะติดจรวดไวกว่ารถไฟความเร็วสูงซะแล้วครับจำกันได้ไหมช่วงก่อนหน้านี้ กัมพูชาเดินหน้าเชิดใส่ไทยแลนด์แบบสุดฤทธิ์มั่นหน้ามั่นโหกว่า ฉันมี back ดี ฉันมีลูกพี่จีนคอยหนุนหลัง จะสร้างคลองฟูนันเตโช จะสร้างนุ่นสร้างนี่ กู้แหลกแจกสะบัด โดยเฉพาะยอดหนี้ที่กู้มาจากจีนเนี่ย ตัวเลขกลมๆก็เบาๆครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท โอ้โห กู้มาเหมือนกะว่าจะเอาไปซื้อดาวอังคาร ตอนกู้เนี่ยก็ยิ้มหน้าบาน จับมือ shake hand ถ่ายรูปโชว์ความซี้ปึก จีนกัมพูชาพี่น้องกันตลอดไป แต่พอถึง due date วันที่ครบกำหนดจ่าย เอาเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ข่าวล่าสุดวงในกระซิบมาดังมากว่า วันนี้จีนเริ่มทวงเงินแล้วครับ จีนบอกว่าอะอั๊วให้ลื้อยืมสร้างประเทศไม่ได้ให้ฟรีนะจ๊ะ ถึงเวลาต้องจ่ายค่างวดตามสัญญา เอาละสิครับท่านผู้ชม จากภาพฝันหวานกลายเป็นหนังระทึกขวัญทันที เพราะเงื่อนไขจีนเขาโหดจริง ไม่จ่ายก็ยึด ไม่ผ่อนก็มีเรื่อง ไอ้ที่น่าขำคือ รัฐบาลกัมพูชา ตอนแรกก็มั่นใจว่าเศรษฐกิจตัวเองจะพุ่งทะยานดุจพญามังกร แต่ความเป็นจริงคืออะไร คือตอนนี้เศรษฐกิจกัมพูชากำลังถดถอยเข้าขั้นวิกฤตครับพี่น้อง เงินในกระเป๋าก็ไม่มี เงินสำรองระหว่างประเทศร่อยหรอ แถมหนี้ก้อนโตจากจีนก็มาจ่อคอหอย ลองจินตนาการภาพตามนะ เหมือนเพื่อนข้างบ้านเรา ไปกู้เงินเสี่ยปล่อยเงินกู้ มาแต่งรถซิ่ง โชว์รวย โชว์สาว ขับผ่านหน้าบ้านเราก็เบิ้ลเครื่องใส่รื่นๆเยาะเย้ยว่าเราขับรถเก่า แต่พอถึงสิ้นเดือน เสี่ยเดินมาเคาะประตูบ้านทวงตังค์สภาพคือหน้าซีดเป็นไก่ต้ม รถที่แต่งมาก็ขับไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีตังค์เติมน้ำมัน นี่แหละครับ สภาพกัมพูชาตอนนี้ ที่แสบกว่านั้นคือ เงินที่กู้มาเอาไปลงกับอะไรบ้าง หนึ่ง. สนามบินเตโชที่เดี๋ยวเราจะขยี้กันต่อ สอง. ท่าเรือ สาม. คลองฟูนันเตโช โปรเจกต์ขายฝันที่กะจะตัดหน้าไทย ทั้งหมดนี้คือเมกะโปรเจกต์ที่หวังว่าจะสร้างรายได้มหาศาล แต่พอมันสร้างเสร็จหรือกำลังสร้าง มันกลับกลายเป็นกับดักหนี้ที่รัดคอตัวเองแน่นขึ้นทุกวัน ผมบอกเลยว่างานนี้ สมน้ำหน้า เอ้ยน่าเห็นใจจริงๆอ่าคือบริหารประเทศยังไง ให้หนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดขนาดนี้ และที่ฮาคือ พอจีนทวงเงินปุ๊บ ความสัมพันธ์ที่ว่าแนบแน่น มันเริ่มมีรอยร้าวครับ จีนเขาก็พ่อค้าเขาไม่ได้ทำการกุศล ถ้าไม่มีตังค์จ่าย เขาไม่ปราณีแน่นอน สรุป part นี้สั้นๆ คือความมั่นหน้าไม่ช่วยให้หนี้ลดลงครับ เดี๋ยวไปดู part ต่อไป เรื่องสนามบินพันล้านที่เงียบกริบจนผีหลอก
สนามบินเตโช รันเวย์พันล้าน หรือลานตากข้าวเปลือก มาต่อกันที่เรื่องสุดฮาประจำปี กับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ไฟกระพริบ สนามบินนานาชาติเตโช เตโช International Airport มูลค่าการก่อสร้างกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านบาท โอ้โห ฟังตัวเลขแล้วขนลุก นี่มันก็จะสร้างมาขิงสนามบินสุวรรณภูมิของเราชัดๆ รัฐบาลกัมพูชาคุยโวโอ้อวดไว้ดิบดีว่า นี่คือประตูสู่อาเซียนแห่งใหม่ นี่คือฮับการบินที่จะมาแทนที่ไทย วาดฝันไว้สวยหรูว่าจะมีเครื่องบินยักษ์ใหญ่ Airbus เอ สามแปดศูนย์ ล่อนลงจอดวันละหลายร้อยลำ ผู้โดยสารขวัดไขว่เงินสะพัดระดับล้านล้าน แล้วตัดภาพมาที่ความจริงวันนี้ เงียบเป็นป่าช้าครับพี่น้อง สื่อต่างประเทศและคนในพื้นที่เขารายงานตรงกันเลยว่า เปิดมา สองสาม เดือน สภาพสนามบินคือ ว่างเปล่ากว่าห้างตอนตีสาม คือมันโล่งมากครับ โล่งจนถ้าเอาวัวไปปล่อยเดินเล่น วัวยังเหงาอ่ะ คิดดู ตัวเลขที่เขาเคลมว่าผู้โดยสาร ห้าจุดหก ล้านคนเนี่ย พอไปดูไส้ในจริงๆ มันคือตัวเลขรวมมั่วซั่วถั่วต้ม รวมสนามบินเก่าๆ อย่างพนมเปญ เสียมราฐ สีหนุวิลเข้าไปด้วย แต่ไอ้เจ้าสนามบินเตโชตัวใหม่เนี่ย แทบจะไม่มีสายการบินไหนอยากไปลง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันไกลครับ มันเดินทางลำบาก และที่สำคัญคือไม่มีคนไป รันเวย์ยาว สี่ กิโลเมตร ปูไว้อย่างดี รอรับเครื่องบินยักษ์ แต่สิ่งที่มีบินผ่านตอนนี้คือ ลมหนาวกับนกพิราบครับท่านผู้ชม คุณลองนึกภาพ อาคารผู้โดยสารตกแต่งหรูหรา อลังการงานสร้าง แต่เคาน์เตอร์เช็คอินร้าง พนักงานนั่งตบยุง ร้านค้าดิวตี้ฟรีเปิดมาแต่ไม่มีลูกค้าเดิน คือเปิดร้างให้พนักงานคุยกันเองอะบรรยากาศมันวังเวงจนน่าจะเปลี่ยนชื่อจากเตโชแอร์พอร์ตเป็น Ghost Airport แทน แล้วที่ตั้งเป้าไว้ว่าปีหนึ่งจะมีคน สิบสาม ล้านคน ฝันกลางวันชัดๆ คือตอนนี้แค่หลักแสนยังลุ้นเหนื่อยเลย คือเขาคิดอะไรอยู่ สร้างของแพงๆมาแต่ไม่มี demand ไม่มีคนใช้ มันก็คือเอาเงินไปละลายแม่น้ำเล่นๆหรือเปล่า หรือกะจะสร้างไว้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความผิดพลาด ปัญหามันวนกลับมาที่เรื่องเดิมคือ ความไม่เจียมตัว คิดจะแข่งกับไทย คิดจะเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ลืมดูศักยภาพตัวเอง พื้นฐานการท่องเที่ยวพัง ยุทธศาสตร์การบินไม่ได้ มันก็เจ๊งสิครับ ตอนนี้สถานะของสนามบินเตโช เลยกลายเป็นหลุมหนี้ขนาดยักษ์ที่ขุดไว้ฝังตัวเอง ยิ่งเปิดยิ่งขาดทุน ค่าไฟ ค่าแอร์ ค่าพนักงาน แต่รายได้เป็นศูนย์ จีนที่ให้กู้สร้างสนามบินนี้เขาก็เริ่มมองค้อนแล้วครับว่า เฮ้ย หรือจะเอาเงินที่ไหนมาคืนเอาวะ ผู้โดยสารหรือหายไปไหนหมด สุดท้ายสนามบินแห่งความหวัง อาจจะกลายเป็นทุ่งนาคอนกรีตที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา ก็ต้องรอดูกันต่อไป ว่ารัฐบาลฮุนมาเน็ตจะแก้เกมยังไง แต่ดูทรงแล้วน่าจะแก้หน้าแหกก่อนเป็นอันดับแรกครับ
นักท่องเที่ยวไทยหายวับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ การแบนแบบเงียบๆที่เจ็บจี๊ด อันนี้สะใจส่วนตัวนิดนึงครับ ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูสถิติการท่องเที่ยวที่ทำเอากัมพูชาถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ รู้กันทั้งโลกว่าปกติแล้วประเทศไทยคือลูกค้าเกรด A คือนักท่องเที่ยวอันดับต้นๆที่ชอบข้ามไปเที่ยวเขมร ไปเสียมราฐ ไปนครวัด ไปบ่อน เอ้ย ไปเสี่ยงโชค คาสิโน แต่หลังจากที่มีดราม่าต่างๆ นานา ทั้งเรื่องเคลมวัฒนธรรม เรื่องมวยกุนขแมร์ เรื่องปากดีใส่ไทย คนไทยเราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรแรงๆหรอกครับ เราแค่นิ่งๆ แต่ผลลัพธ์คือนักท่องเที่ยวไทยหายไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god จากที่เคยแห่กันไปเป็น ห้าหก แสนคน ตอนนี้เหลือแค่หลักหมื่น ลดลงแบบดิ่งเหว สถิติเดือนกรกฎาคมลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิงหาคมลด เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กันยายนลด เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มันไม่ใช่ลดธรรมดา นี่มันคือการเท
ชัดๆ ทางการกัมพูชาพยายามแก้ตัวน้ำขุ่นว่า อ๋อ เป็นเพราะปิดพรมแดนทางบกครับ เป็นเพราะปัญหาชายแดนครับ โถพ่อคุณ ปิดพรมแดนมันส่วนหนึ่ง แต่ความจริงที่ไม่ยอมรับคือ คนไทยเขาเอื่อมอาราครับ เขาเบื่อนิสัยขี้เคลม เบื่อความไม่เป็นมิตร ใครมันจะอยากเอาเงินไปให้คนที่ด่าเราทุกวัน จริงไหม คนไทยเดี๋ยวนี้เขาฉลาด เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม หรือเที่ยวไทยกันเองสบายใจกว่าเยอะ ไปเขมรไปทำไม ไปดูสิ่งที่เขาเคลมว่าเป็นของเขา แต่หน้าตาเหมือนของเรา เปียงงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าแล้วที่เจ็บปวดคือกัมพูชาหวังพึ่งนักท่องเที่ยวจีน กะว่าง้อคนไทยไม่เอา เชิดใส่ก็ได้ เดี๋ยวพี่จีนก็มาถมเต็มประเทศ ปรากฏว่าพี่จีนก็เทเหมือนกันครับ แม้ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนจะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ฐานมันต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เพิ่มขึ้นมาแค่พันกว่าคน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คน โอ้โอยนะ เพิ่มมาแค่นี้เอามาถมที่ยังไม่เต็มเลย เทียบกับปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดคือ หายไปแบบกู่ไม่กลับ สาเหตุที่คนจีนไม่มา ก็เพราะเขากลัว กลัวอะไร เดี๋ยวไปขยี้ต่อใน part หน้า แต่สรุปตรงนี้เลยว่า ยุทธศาสตร์ง้อจีน เมินไทย ของกัมพูชาคือความผิดพลาดระดับมหันต์ ธุรกิจท่องเที่ยวในกัมพูชาตอนนี้คือ ตายสนิท โรงแรมร้าง ร้านอาหารเงียบ ไกด์ตกงาน รถตุ๊กตุ๊กจอดนอนรอเก้อ รายได้จากคนไทยที่เคยเป็นก่อเป็นกำ หายวับไปกับตา นี่แหละครับ พลังของ Soft Power ฝั่งไทย เราไม่ต้องประกาศคว่ำบาตร เราแค่ไม่ไป จบข่าว เจ็บกว่าเยอะ
แดนสนธยาทำไมใครๆก็กลัว สแกมเมอร์ และแก๊งอุ้ม ต่อจากเมื่อกี้ทำไมคนจีนและคนทั้งโลกถึงไม่กล้าไปกัมพูชา ทั้งๆที่รัฐบาลเขาจัดโปร ปีแห่งการท่องเที่ยว Year of Tourism โปรโมทซะดิบดี คำตอบง่ายๆ สั้นๆ พยางค์เดียวครับ คือ กลัวตาย ภาพลักษณ์ของกัมพูชาในสายตาชาวโลกตอนนี้ ไม่ใช่ดินแดนอารยธรรมขอม ไม่ใช่นครวัดที่สวยงาม แต่มันคือ ศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ครับ Sound Effect ฟ้าผ่าเปรี้ยง ข่าวเรื่องสีหนุวิลเมืองที่เป็นฐานบัญชาการของแก๊งจีนเทา มันดังกระฉ่อนไปทั่วโลก หนังเรื่อง No More Bets ของจีน ที่ตีแผ่เรื่องราวการหลอกคนไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ แล้วจับขังทุบตีช็อตไฟฟ้าขู่ตับไตไส้พุง หนังเรื่องนี้ทำรายได้ถล่มทลายในจีน คนจีนดูแล้วหลอนครับ ใครจะกล้าไป ลองคิดดูสิครับ คุณเป็นนักท่องเที่ยว อยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจ แต่ต้องมานั่งระแวงว่าจะโดนโปะยาสลบ แล้วตื่นมาไตหายไปข้างหนึ่งไหม หรือเดินเดินอยู่จะโดนจับยัดใส่รถตู้ไปเป็นทาสคีย์บอร์ดในตึกนรกไหม ข่าวคนไทยถูกหลอกไปทำงาน ถูกเรียกค่าไถ่ถูกซ้อม มันออกสื่อทุกวัน ท่านนายกฮุนมาเน็ต พยายามบอกว่า ประเทศเราปลอดภัยมาเที่ยวเถอะแต่ในความเป็นจริง ข่าวอาชญากรรมทางไซเบอร์ การลักพาตัวมันเกิดขึ้นแทบจะรายวัน แล้วตำรวจทำอะไรได้บ้าง ก็ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวคลิปปิน นี่คือกาม่าอีกดอกหนึ่งครับ การปล่อยให้ธุรกิจสีเทาเฟื่องฟู หวังแค่เศษเงินจากแก๊งจีนเทาเข้าประเทศ สุดท้ายมันย้อนกลับมาทำลายธุรกิจสีขาว อย่างการท่องเที่ยวจนพังพินาศ ภาพลักษณ์ประเทศมันเน่าไปแล้วครับ จะกู้คืนยากมาก นักธุรกิจ นักลงทุนเขาก็หนีหมด ใครจะกล้ามาลงทุนในประเทศที่กฎหมายอ่อนแอ และมีมาเฟียคุมเมืองแบบนี้ คนไทยเองก็รู้ทัน เดี๋ยวนี้ใครชวนไปทำงานปอยเป็ด ไปสีหนุวิลส่ายหัวดิก มึงไปก่อนเลย กูยอมอดตายที่ไทย ดีกว่าไปตายที่เขมร สรุปคือ กัมพูชาตอนนี้กลายเป็นพื้นที่อันตรายในสายตาชาวโลกไปแล้ว จะสร้างสนามบินสวยแค่ไหน จะโปรโมทยังไง ถ้าคนเขากลัวตาย เขาก็ไม่มาครับ จบ
บทสรุปหายนะ ก้มกราบ ไอ เอ็ม เอฟ และอนาคตที่มืดมน มาถึงบทสรุปที่ฟังแล้วจุกแทน เมื่อรายได้จากการท่องเที่ยวหายวับ คนไทยไม่ไป คนจีนไม่มา การส่งออกนำเข้าสะดุด หนี้จีนทวงยิกยิก ผลลัพธ์คือถังแตกครับ เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของกัมพูชา ร่อยหรอจนน่าตกใจ จนสุดท้ายต้องกลืนน้ำลายตัวเองเดินก้มหน้าไปเคาะประตู ไอ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศเพื่อขอกู้เงิน ตลกไหมครับ ปากบอกเกลียดตะวันตก ปากบอกรักจีน แต่พอเดือดร้อนหนักๆ จีนก็ช่วยไม่ไหว หรือจีนสมน้ำหน้าก็ไม่รู้ สุดท้ายก็ต้องสมสารไปหาฝรั่ง ไปขอเงิน ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งใครๆก็รู้ว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย อเมริกาถือหางอยู่ แล้วการกู้ ไอ เอ็ม เอฟ มันไม่ได้เงินมาฟรีๆนะครับ มันมาพร้อมยาขม เขาจะบังคับให้รัฐเข็มขัด ห้ามใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ต้องปฏิรูปเศรษฐกิจ ซึ่งมันจะเจ็บปวดมากสำหรับประชาชนคนธรรมดา โครงการประชานิยม โครงการแจกเงิน โครงการสร้างภาพ อาจจะต้องพับเก็บหมด รวมถึงโครงการในฝันอย่างคลองฟูนันเตโช ที่กะว่าจะขุดเพื่อไม่ให้ง้อท่าเรือไทย ตอนนี้เริ่มมีคนตั้งคำถามแล้วว่า จะเอาเงินที่ไหนมาสร้างในเมื่อหนี้เก่ายังใช้ไม่หมด เศรษฐกิจก็พังแบบนี้ จะขุดคลองหรือขุดหลุมฝังตัวเองกันแน่ นี่ยังไม่นับแรงงานกัมพูชาอีก เก้าแสน คน ที่ต้องกลับประเทศหรือตกงาน ขาดรายได้ส่งกลับบ้านกำลังซื้อในประเทศก็หดตัวลงไปอีก มันคือ Perfect Storm หรือพายุหายนะที่สมบูรณ์แบบที่ถล่มกัมพูชาในเวลานี้ สรุปสุดท้าย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการบริหารประเทศด้วยความมั่นหน้า การสร้างศัตรูกับเพื่อนบ้านที่ดีอย่างไทย และการพึ่งพาลูกพี่ใหญ่เพียงขาเดียว มันนำมาซึ่งหายนะ วันนี้กัมพูชากำลังรับผลกรรมจากการกระทำของตัวเอง ทั้งเรื่องหนี้สิน เรื่องชื่อเสียงประเทศ และเรื่องเศรษฐกิจ เราคนไทยก็คงได้แต่มองดูด้วยความเวทนา ปนสะใจเล็กๆ แหม ก็ทำตัวเองนี่หว่า และหวังว่าเพื่อนบ้านเราจะคิดได้สักทีว่า มิตรภาพที่ดีกับไทยสำคัญกว่าการไปประจบจีน หรือการมานั่งเคลมวัฒนธรรม แต่ถ้ายังคิดไม่ได้ ก็เตรียมตัวขายสนามบินเตโชทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นทุ่งเลี้ยงควายถาวรได้เลยครับ
ไม่มีอนาคต ไทยเราในฐานะเพื่อนบ้านที่แอบรำคาญนิดๆ ก็คงจะทำได้แค่จับตาดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ห่วงว่าจะลามมาหาเรา ยุทธศาสตร์ของเรามาถูกทางแล้วครับ ไม่ต้องไปรบให้เหนื่อย แค่ใช้ soft power และ soft border weapons บีบให้เขาสำนึก หรือถ้าไม่สำนึกก็ปล่อยให้ระบบมันล่มสลายด้วยมือของพวกเขาเองครับ ถึงท้ายนะครับ ฝากถึงท่านผู้นำเพื่อนบ้านนิดนึงนะครับ เลิกหลอกตัวเอง เลิกโทษคนอื่น แล้วหันมากวาดบ้านตัวเองเถอะครับ ก่อนที่ปลวกคือแก๊งจีนเทาจะกินบ้านท่านจนไม่เหลือเสาเอกให้กอด โลกเขาไม่ได้ขำที่ท่านจนนะครับ แต่เขาขำที่ท่านจน แล้วยังทำทรงรวย แถมโทษเพื่อนบ้านว่าทำให้จนต่างหาก สภาพพอ เอาละครับคุณผู้ฟัง ใครสะใจหรือมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย คิดว่าฮุนมาเน็ตจะรอดไหม หรือพ่อฮุนเซนจะกลับมา ใส่กันมาให้ยับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวเดือดๆแบบนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเช็คบิลค่าไฟก่อน เดี๋ยวโดนตัดเหมือนเพื่อนบ้าน ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ
กองทัพไทยเราโง่เหรอครับ คิดว่าเราไม่มีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี ที่เก่งระดับพระกาฬเหรอครับ กองทัพไทยส่งทีมเข้าไปตรวจสอบทันทีครับ แล้วผลที่ออกมาก็คือ โป๊ะแตก พลตรีวินัยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมายันด้วยหลักฐานแบบเคลียร์เคลียร์ชัดๆเลยว่า ไอ้ที่ระเบิดน่ะ มันเป็นระเบิดสังหารบุคคลรุ่นใหม่ สภาพใหม่เอี่ยมอ่อง ไม่ใช่ของเก่าเก็บในกรุแน่นอน และที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ เราเจอระเบิดแบบเดียวกันอีกสามลูก ถูกวางดักไว้ในเส้นทางลาดตระเวนของทหารไทยเป๊ะๆ นี่มันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่ามีใครบางคน จงใจลักลอบข้ามแดนเข้ามาในเขตประเทศไทย เพื่อวางระเบิดดักฆ่าทหารของเราโดยเฉพาะ นี่ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ แต่มันคือการกระทำอันเป็นปรปักษ์ คือการก่อการร้ายดีๆ นี่เอง พอหลักฐานมันมัดตัวแน่นขนาดนี้ รัฐบาลไทยก็ไม่ทนละครับ ท่านนายกสั่งการฟ้าผ่าลงมาเลย ยกเลิก ระงับ ไอ้ข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ที่กัวลาลัมเปอร์น่ะ ไม่ต้องไปทำตามมันแล้ว ก็ในเมื่ออีกฝ่ายไม่มีความจริงใจ เล่นสกปรกกันซึ่งซึ่งหน้า แล้วเราจะไปรักษาสัญญาให้โง่ทำไมล่ะครับ ถูกต้องที่สุด แดนเท่านั้นยังไม่พอครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ไฟเขียวเต็มที่ อนุมัติให้กองทัพไทย ใช้กฎการใช้กำลัง เพื่อป้องกันตนเองและปกป้องอธิปไตยได้อย่างเต็มรูปแบบ แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ ถ้ามันยิงมา ก็ยิงกลับไป ไม่ต้องรอ และนี่คือที่มาของแผนจักรพงศ์ภูวนาถพิฆาตทัพเขมร ที่ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง แค่ชื่อแผนก็ขนลุกแล้วครับ กองทัพไทยผนึกกำลังสามเหล่าทัพเต็มอัตราศึก ทัพบกสั่งใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ชายแดนทันที ปิดตายทุกช่องทางธรรมชาติ ใครเข้าใครออกตอนนี้โดนจับหมด มีการเสริมกำลังทหารพราน ทหารราบ หน่วยรบพิเศษเข้าไปพรึบ ป้อมปืนใหญ่ที่เคยเงียบๆ ตอนนี้ถูกตั้งลำกลองหันไปทางเพื่อนบ้าน พร้อมใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รั้วลวดหนามที่เคยย่อนยานถูกขึงให้ตึงเปรี้ย และเสริมด้วยรั้วไฟฟ้าแรงสูงในบางจุด ทหารไทยตอนนี้ไม่ได้แค่เดินลาดตระเวนตัวเปล่าแล้วนะครับ ทุกคนควงปืนพร้อมรบ สายตาจับจ้องทุกเคลื่อนไหว บรรยากาศมันบอกชัดเจนว่า ไทยพร้อมบวก นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดจากฝั่งไทย ว่าเราเอาจริง เราไม่ใช่หมูในโอยที่จะโยมให้ใครมาหยาม มาย่ำยีแผ่นดินเกิดได้ง่าย ๆ การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างการลอบวางระเบิด มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหาร ซึ่งกัมพูชาเองก็ลงนามเป็นสมาชิกอยู่ด้วย นี่มันตบหน้าประชา
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ